จากการจัดอันดับ Soft Power Index 2023 ที่เพิ่งประกาศผลไปเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา นับเป็นผลสำรวจที่แสดงถึงศักยภาพของนานาประเทศกับงาน Soft Power ทุกมิติ ซึ่งปีนี้ไทยจัดอยู่ในอันดับที่ 41 ของโลก จากความโดดเด่นทั้งเรื่องอาหารศิลปวัฒนธรรม มรดกประวัติศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติที่มีความงดงาม เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้คนทั่วโลกอยากเข้ามาสัมผัสประสบการณ์จริง เห็นได้ชัดหลังการเปิดประเทศที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามากขึ้น คาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนไทยมากถึง 28 ล้านคน ดังนั้นการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ประเทศผ่าน Soft power ที่ทรงพลัง จึงเป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลเดินหน้าสร้างกระแสความนิยมไทยกับคนทั่วโลก อย่างเช่นอาหารไทยที่ดังไกลกับปรากฏการณ์ข้าวเหนียวมะม่วง ลูกชิ้นยืนกิน ล่าสุดผัดไทยได้กลายเป็นคำศัพท์สากลที่รู้จักกันทั่วโลก ขณะที่เว็บไซต์อาหารชื่อดัง Taste Atlas ปีนี้ได้จัดอันดับให้ชาไทยเย็นเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยอันดับ 7 ของโลก ต่อจาก 3 เมนูไทยที่ติดอันดับโลกเมื่อปีที่ผ่านมา คือแกงพะแนงมัสมั่นแกงเขียวหวาน รวมถึงข้าวซอยต้มยำกุ้งส้มตำและต้มข่าไก่ที่ติดอันดับความนิยมก่อนหน้านี้ จากความชื่นชอบของนักชิมทั่วโลก รัฐบาลจึงประกาศให้ปีนี้เป็นปีแห่งอาหารไทย มีการจัดเทศกาลอาหารนานาชาติ ควบคู่กับการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวตามรอยภาพยนตร์และซีรีส์ดัง เหมือนที่นักท่องเที่ยวจีนตามรอยละครไทย แล้วใส่ชุดนักเรียนไปถ่ายรูปคู่กับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อีกทั้งยังมีแผนโปรโมทการยกระดับเทศกาลประเพณีไทยให้เป็นที่รู้จักประเดิมด้วยงานใหญ่เทศกาลสงกรานต์ปีนี้จัดเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกหลังเกิดวิกฤตโควิด-19 นายโกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกล่าวว่าการกลับมาจัดงานสงกรานต์ปีนี้จัดยิ่งใหญ่สมการรอคอย นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสวิถีรื่นเริงและการเล่นน้ำสงกรานต์แบบดั้งเดิม รองรับข่าวดีที่คาดว่ายูเนสโกจะพิจารณาประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของโลกช่วงปลายปีนี้นับเป็นรายการที่ 4 ต่อจากการแสดงโขนนวดไทยและโนรา
สิ่งที่น่าดีใจซึ่งขณะนี้เนี่ยรายการที่ 4 ได้รับการบรรจุอยู่ในบัญชีรายชื่อรายการที่ยูเนสโกจะพิจารณาในปีนี้ก็คืองานเทศกาลประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทยคณะกรรมการของยูเนสโกชุดที่ 1 กำลังพิจารณาให้ประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทยเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนถ้าหากว่าผ่านเกณฑ์อะไรต่างๆธันวาคมนี้จะเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ของยูเนสโกแล้วพอจะประกาศให้ประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นมรดกโลกหรือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อันนี้ก็จะเป็น Soft power ทางด้าน festival สิ่งที่จะตามก็คือว่าเม็ดเงินที่จะเข้าประเทศอีกจำนวนมาก
สำหรับความคืบหน้าการขับเคลื่อน Soft power ดำเนินการผ่านคณะอนุกรรมการส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศผ่านสื่อบันเทิงในลักษณะอำนาจละมุน Soft power โดยจะทำร่างแผนการขับเคลื่อนพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เตรียมมาตรการลดหย่อนภาษี สร้างอัตลักษณ์ของประเทศไทยเพื่อเกิดการจดจำ จัดทำดัชนีชี้วัดด้าน Soft power เปรียบเทียบกับประเทศอื่นของโลก ศึกษาแนวโน้มและสภาพการตลาดที่มีศักยภาพ ซึ่งทั้งหมดจะขับเคลื่อนไปพร้อมกับการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ 15 กลุ่ม สำหรับกลุ่มวัฒนธรรมสร้างสรรค์ สร้างรายได้เข้าประเทศเฉลี่ยปีละ 1.45 ล้านล้านบาท โดยตั้งเป้าหมายภายในปี 2570 ไทยจะเป็นหนึ่งใน 15 ประเทศที่มีมูลค่าการส่งออกสินค้าและบริการทางวัฒนธรรมสูงสุดในตลาดโลก เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว และการสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญและทรงอิทธิพลของโลก มาริชโย รายงาน